ไปกันเถอะพวกเรา เฮ้ย เสียงอะไรวะ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว
You too, huh?
อ้าว นายเองเหรอ เดี๋ยว มา เดี๋ยวช่วย มา กูยิงไปแล้วนี่ไม่ใช่เหรอ ไอ้กับดักตรงเนี้ย ไม่เป็นไร ไอ้หมา ไป
Take care of yourself, buddy.
ดูแลตัวเองได้พวก เหมือนจะเจอศึกใหญ่ไม่รู้ข้างหน้า ไปกันเถอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่มันหมู่บ้านเดิมที่เรามาหรือเปล่าเนี่ย โอเค น่าจะหมู่บ้านเดียวกันแหละ <laughs> ทำไมมันงี้ โอ้ย โอ้ย อีกแล้ว โอ้ย ตัวไม่น่าพูดเลย โอ้ย โอ้ย อีกแล้ว อ๋อ นี่ไง ใช้กุญแจ อ๋อ มันกลับมาได้ อ๋อ เข็มที่โบราณ เอาไปขายได้นะอันนี้ โอเค ทางนี้โดนตัน ไปไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ ก็ว่าได้ยินเสียงระเบิด เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย หมา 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 เฮ้ย โอ้ย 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 หมาซอมบี้ เฮ้ย ไม่ใช่หมาปรสิต ปา ใส่เลย ไปไหนวะ ไปไหนละ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ ใช้มีดกัดได้ไหม ไม่น่ากลัววะ เฮ้ย เฮ้ย อะไร อะไร นี่ นี่ เฮ้ย เฮ้ย เด้ง สามเด้งแล้ว เฮ้ย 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 โอ้ย เต็มเต็มเลย โอ้ย เออ จำได้ว่ามันต้องมีสมบัติอยู่แถวนี้แน่ๆเลย เปิด กูจะสมบัติ อีกแล้วเหรอ เฮ้ย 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 เป็นไงกันได้ ไป
Out of the way.
เฮ้ย ไปไกลเลยเว้ย ข้างหน้ามันมีหมู่บ้านตรงข้ามอ่ะ เดี๋ยวผมขอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมกลับไปก่อน อาจจะเจอสมบัติทีหลังก็ได้ เข้าโบสถ์เลยแล้วกัน นี่ไง หักพอดี หักอีกแล้วเหรอ
Damn it!
โอ้โห ฮัลโหลครับ มีใครอยู่ไหมครับ ฮัลโหล เฮ้ย งู เฮ้ย งูอยู่ไหนวะ โอ๊ย อีกวิด งู อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอครับ กระสุนช็อตกัน ไหนดูดิ First Aid Spray มา
I have some new goods that might interest.
โอ้ตกใจ ไหนๆแล้วก็ดูดิ อ่ะเอาขายไปก่อน
Welcome. Got some rare things on sale, stranger.
มูลค่าต่ำลงไปเยอะเลย
Well, well, I can certainly do something.
จริงๆอยากได้ปืน TMP มากกว่านะแต่อ่ะเราดูสตั้งอะ แต่ตอนนี้ cancel ไปก่อน cancel ไม่ได้ว่ะพื้นที่ไม่พอ
Good luck to you, stranger.
มันยัง cancel ได้ก็ยังดี อ่ะขอสักหน่อยแล้วกัน
An interesting choice.
เลือกได้ ดีมากเลยพวก
I mean it in a good way. Of course, come back any time.
ไม่เป็นไรขอบคุณที่ชมดูด้วยเมื่อกี้ไอ้ที่จัดมาซะสวยนี่ก็โดนยกเลิกว่างั้นเหรอ แล้วไอ้เนี่ยมันเอาไปขายได้ <laughs> มันขายได้เปล่าวะไอ้งูมันขายได้
Welcome. Well done.
ก็ว่าละมา ขอบคุณที่ชมแล้วกันนะแต่แค่นี้ก็พอแล้วน่าจะสู้ได้อยู่ระดับหนึ่งอะนะ เอาละโบสมาถึงแล้ว
I made it.
อะไรโอ๊ย นี่ มาดิมาแท็กแท็กแท็กมาดิมาดิแท็กไม่ถึงด้วยมาเป็นไงเฮ้ยนี่ไง โอ้ยพังอีกแล้ว เฮ้ย ไม่เป็นไร บอกว่าลูกข้างนอกจะไม่เห็นนะ อ้าวละมันไม่ดีจริงๆด้วยมันไม่ดีจริงๆด้วยมา ไปช่วย เจ้าสาวดีกว่าไม่ใช่เจ้าหญิงทุดิต ปล่อยตัวเข้าไป เปิดดิเปิด จะไปช่วยเจ้าหญิงไม่ใช่
Damn it.
โอ้ย
Condor 1 to Roost.
เขาโดนว่าถึงรูส
Church is sealed up.
And Baby Eagle?
โบสถ์โดนปิดอะแล้วเบบี้อีโก้อะ
Negative. Nothing yet.
ไม่ทราบยังไม่รู้ เลย
But they sure do have this place locked up tight.
แต่ว่าโบสถ์โดนล็อกหมดแล้ว อะ
I see. I can think of one reason they'd want to do so.
เห็นละ มีเหตุผลเดียวที่มันล็อกอย่างเงี้ ย
Oh, she's here. That's for sure.
เพราะเธออยู่นี่ไงอันนี้มั่นใจได้ เลย
I'll find a way in.
เดี๋ยวหาทางอื่นให้
Condor 1, out.
คอร์เดอร์หนึ่งเลิกกันได้ไหม เขาได้โอเค ฮัลโหลที่ทะเล โอเคเจอแผนที่ทะเลสาบ
Let's hope for no more surprises.
คงจะไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์แล้วใช่ไหมเนี่ยฮะ <laughs> ถูกต้องจริงด้วยแอชลีย์ถูกขังไว้ที่นี่ เพราะงั้นต้องรีบแล้ว <laughs> ดีนะยังมีกุญแจนี่อยู่ เพชรสีเหลือง เอเลแกนแหมของดีนะเนี่ย เอาละมีแค่ทางเดียวก็คือต้องไปทางนี้เท่านั้น เฮ้ยงั้นก็เตรียมใจเตรียมพร้อมไว้เลย เอาละไป เอาฮึบ แหมเอาไม่เปิดไฟอ่ะ โอเค ดูแล้วทำไมไม่เปิดไฟมันสว่างอีกแล้ว อ๋อนี่ไงทางนี้ มีประตูกั้นไว้อยู่แล้วเราก็ปลดล็อกได้ เอาล่ะฮึบ อ๋อมากลับมาทางเดิม โอเค เล็ก อ๋อภาษาสเปน ลาโก้แปลว่าเป็นทะเลสาบ เดี๋ยวนะ เจ้ย อย่า เฮ้ย ไม่โดน เข้าไปเตะ เฮ้ย อย่า เย็ดเย็ด อะไรวะ อะไร เดี๋ยว เดี๋ยวอะไร ยิงตัวขาดเลย อย่า ไม่อยู่ดิ ฮะ เฮ้ยงู โอ้ย ฟันไม่โดน เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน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 โอ้ย ไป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  หยุด
Out of the way.
ออกไปไกลๆอย่า อย่าอย่าอย่า โอ้ยว้าไอ้พวกนั้นก็หยุดไม่หย่อนจริงๆเว้ยจะหาแอชลีย์จะเจอเมื่อไหร่วะเนี่ยฮะ คงต่างตัวแล้วทีนี้
Good luck finding someone big enough to use this thing.
ไข่มันต้องตัวใหญ่ขนาดไหนวะใช้ไอ้นี่ได้เนี่ย ถามได้นะลีออน โอ้ตายแล้ว มาอุ้ยมาจริงด้วย ว้าย เออ ยังอีกยัง ได้ยินเสียงขู่ โอเคดูยี่แล้วอะไรอยู่ข้างในนั่น นั่นขู่ก็ได้ครับพี่ผมได้ยินแล้วว่าพี่กำลังนอนอยู่ อ้าวพ่อค้า เดี๋ยวเกือบแล้ว พ่อค้าอยู่ไหนอะพ่อค้า เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันใช่ไหมพ่อค้าอ้าวฮัลโหลพ่อค้า
Why not
ทำไมไม่ดูแลตัวเองหน่อยล่ะพวกนี่ดูดีเนาะดูดีวิชาติตระกูลมากเลยนะพ่อค้า
Welcome.
โอ้ดีแบบ
Got a select.
มันน่าจะมีอัญมณีมาติดมาได้นะเนี่ยขายงู
Great. Done.
โอ้ยเยี่ยมเลยนี่ไอ้คนแปลกหน้า <laughs> โอ้ยมันน่าจะมีอัญมณีมาต่อกันได้นะ ต้องซื้อกระเป๋าใหม่เว้ยนี่มันสู้ไม่ไหวว่ะ
A bit more space never hurt anyone.
โอ้ยจะได้พื้นที่เพิ่มกันเหรอ
Perfect size for you, stranger.
แหม จะได้เข้ากันสักหน่อย
Anything else?
โอ้ยกลับมาได้เสมอเว้ยอ๋อถ้าเกิดขายกูอีกอันหนึ่งก็จะได้ครบแล้ว แหมพื้นที่ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ขอเวลาจัดสักครู่หนึ่ง การจัดที่ห่วยแตกมาก <laughs> ไปทางไหนอะไรบ้างดูก็งงหมดแล้วเนี่ยทาง อะอะไรอะชิ้นส่วนอะไรวะ <laughs> รู้แล้วรู้แล้วแล้ว ไหนแล้วลิฟต์นี่คือไปไหน โอ้ยินดีต้อนรับคนแปลกหน้า มีแค่กดง่ายๆยิงเป้าหมายแล้วก็ยิงป้องง่ายใช่ไหมฮะถ้าเกิดทำได้ดีก็จะได้ของรางวัล นานแล้วถึงจะสนุกกับพวก 3 2 1 เริ่ม อุ้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคโอเคโอเค ยิงวืด ยิงวืดอีกแล้ว อืม อืม reload อ๋อวืดเฮ้ยวืดได้ไง อ๋อถ้ายิงหัวหน้าโจรสลัดก็จะได้แต้มมากขึ้นกว่าเดิมโอเค รู้แล้ว ทำไมมันสนุกนักหนา reload นั่นแหละ นั่นแหละไอ้หนุ่ม ไหนดูดิ โอ้เอ ได้ silver token เฮ้ยทำได้ดีกว่าที่คิดเดี๋ยวเนี่ยไหนดูดิได้โทเค็นอะไรอ่ะกลับมาทีหลังนะ เฮ้ยอยากได้อีกอ่ะ <laughs> เฮ้ยสนุกสนุกสนุก double kill ฮะไหนวะ เดี๋ยว อ๋อก็ alternate เอ็งยังมีปัญญามาหลบหลังถังอีกเนาะเอ็งอะ reload ไปเร็ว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  มาเข้ามา มาดิ ต้องได้แต้มเยอะๆแล้ววะมา มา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  เอ็งยังยืนหลังเขาอีก <laughs> สุดยอดไปเลย โอ้ยเฮ้ยไหวเว้ยไหว ไหนดูดิได้เท่าไหร่อ่ะ ได้บีก็ยังดีวะ ก็ยังดีใช้ได้ไม่มีปัญหาเท่าไหร่ไหนโทเค็น ไหนดูดิได้อะไรอ่ะ อะไรวะ อะไรเนี่ยอ๋อเอาไว้ติด กับกระเป๋าได้ โอเคไป ต้องทางไหนวะลงข้างล่างหรือข้างบน ขอดูข้างบนก่อนขอดูข้างบนก่อน หรือว่าไปทางนั้น โอ้ย small key หมดไหนดูดิมีอะไรบ้างเอ่ย ไอแถวนี้มันไม่น่าจะยิงเท่าไหร่นะแต่รู้สึกแปลกๆว่ะ ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเราก็ไปทางตามทางของเราดีกว่าไปต้องรีบไปช่วยแอชลีย์แล้ว แถวนี้คุ้นๆ อ๋อไอพวกนั้นมาโยนศพตำรวจนั่นเอง เฮ้เดลาโก้มีของมาฝากว่ะแหมไปละ โอ้แล้วมันก็ทิ้งอย่างนั้นเลยอ่ะ โอ้ <laughs> เป็นตูจะไม่ตูไม่อยากเป็นเหมือนมันเห็นไหมบอกเลยตูไม่อยากเป็นเหมือนมันเด็ดขาด ทางที่ดีคืออย่าเลยอย่าดีที่สุดยังไม่ได้ไรเฟิลเลยเนี่ยโถเอ้ย บอกก่อนนี่พอ ขอลงไปสืบข้างล่างก่อนโอ้โห ป่ะ เก็บให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้อันนี้ อะไรโอ้ระเบิดมือ อันนี้ ดินปืน แถวนี้มันไม่น่าจะยิงเท่าไหร่เลย ดูจำได้เลยตอนนั้น ไม่มีน้ำมัน
Come on. Fill the tank when you're done.
ใช่ต้องไปเติมน้ำมันก่อน น้ำมันหมด ไปไม่ได้ เอ๊ะนี่อะไรอ่ะ อ๋อ ขาดอีกอันนึง ไอชิ้นส่วนนี่ไง แล้วก็ไปทางของเราขึ้นไปข้างบน ไปหาน้ำมันกันดีกว่าเมื่อไหร่จะหาแอชลี่เจอวะเนี่ยนี่แค่ chapter 3นะเฮ้ย เอ้ยตกใจโอ้
Shit.
โอ้ย
God damn it.
โถยตกใจ ฮะเสียงอะไร โอ้ยเอ้ยไอ้ยักษ์โอ้ยไอ้วัว ตายละ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฉียดโอ้โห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  เฮ้ยเออโอ้โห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 จุกเลยจุกเกือบไม่รอด เฮ้ยเฮ้ยกดไม่ทันโอ้ยขนาดเลือดเต็มแล้วน่ะ โอ้โห โอ้ยจุกกลัวมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเวทโอ้โหเต็ม เฮ้ยโอ้ย ไปเฮ้ยไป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 ก่อนไปก่อนไปก่อนขึ้นจากน้ำก่อนขึ้นจากน้ำก่อน อันตรายอันตรายอันตราย เอ้ย เฮ้ยนก โอ้ยนะโอ้ยเป่งอันตราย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  อันตรายอันตราย เอาไป เฮ้ยเอ้ยระเบิดติด เอ้ย เร็วเร็วเร็ว เร็ว
Give me a break already.
โอ้ยตายแล้วไปไปไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเร็วอุ้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว เร็วเข้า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  โอ้ยอันตรายอันตราย ไม่ได้งงอย่างที่คิดนะเนี่ย เอ้ย ล้มไปสิ ไหนขึ้นมาได้บอกว่าโอ้มันขึ้นมาได้ลืมไปเลย ใส่กระสุนใส่กระสุน โลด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  เออเอาไปกิน ขึ้นมาไหมเฮียอย่าครึ่งอย่าครึ่งเฮีย ล่วงไหม โอเคล่วง เอ้ยเร็วเร็วเร็ว เกือบไปละเกือบไปละ โอ้ยโอ้ยจุก เกือบไม่รอด เกือบไปแล้ว มาเก็บของ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว มีเสียงระเบิด โอ้นี่ไง ไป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  มาจัดให้หนึ่งที โอ้ยเฉียด เฮ้ย อย่าละโอ้ยถอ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 ย เฮ้ยโอ้ค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หยุดไม่ทันโอ้อย่าละ ลีออนตัวอย่างอ่อนเลย โอ้ย ว้าหัวระเบิดไปเลย โอ้ยโหโหโหยโหยโหยเสียงเสียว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 เชียด ทางตันทางตันชัดๆทางตันทางตันทางตัน โอ้ย ไอ้ อ่ะมาดิ โอ้ยยิงผ่านหน้า เอ้ย อะไร เกือบไป ไปไปไปขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน โอ้ยยาตัวจะหมดแล้วเนี่ย ดียังมีไข่อยู่ สำรวจให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้พวกมันมาเยอะเหลือเกิน ถังน้ำมันตัวยังหาไม่เจอเลย ต้องบุกเข้าไปบุกอย่างเดียวอย่าไปกลัวมันอย่าไปกลัว โอเคหมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหม ไหน โอ้ยสมอคีนี่ไง เดี๋ยวขอครับก่อน โอ้ยเกิดจะไม่รอดแล้วพอคุณ ไหนวะเสียงอะไรอ่ะ ถังน้ำมันอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไง
This is what I'm talking about.
นี่แหละมันต้องอย่างนี้เสียงอะไรวะโอ้ยหนึ่งงู นี่ไงไปขายพ่อค้าเลยได้ละ อย่ามีอีกนะ อย่ามีอีกนะ มีอีกจริงด้วย มีอีกจริงด้วย โอ้เองคนเดียวใช่ไหมโอ้ โทษไม่เห็น ที่ไม่พอโดดเตะใส่ระเบิดเฉยเลย ตัวทุกขับเยอะไปหน่อยมา โทษดี ไม่ได้ตั้งใจ เออ ยังหากระฉากดีเตะ ไอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้วอย่าไปรอเขามากเดี๋ยวจะไปซื้อไอเดลาโก้แล้ว โอ้ยปวดหัวไอ้ตัวมาลงโอ้ยเอาละเว้ย ไม่อยากโดนกิ้งก่ายักษ์นั่งกินเลยวะ ไป อ้าว ว้า ทะเลก็มีชีวิตไม่ใช่ละ โอ้โหภาพสวยมากเอาไปทำหน้าปกได้เลย เอาเฮ้ยเดี๋ยวไอ้เจ้าพังกลางทะเลอย่างนี้ไม่ไอ้กลางทะเลทางอุ้ยทางทะเลสาบอย่างนี้ไม่ได้เลยเว้ย เอง อย่าไม่เอาอย่างนี้ไม่เอาอย่า กลัว อย่า เป็นเป้านิ่งอะเป้านิ่งมากเลยอะ เดี๋ยว <laughs> เอาไงมันจะมาแล้วแน่ๆมันต้องมาแล้วแน่ๆเลยอะ เอาไงดีอะจะว่าเอ้ย โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เงยเอาไปกิน เอาไปกิน เดี๋ยวละโก้ เอาไปโดนอีก เอาไปกิน ปาให้โดนหัวปาให้โดนหัวเอา เฮ้ยหลังเองเป็นแผนเก็บแน่แน่นอนเอ้ย ขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิ มาดิ มาเดี๋ยวละโก้มา ไหนวะ ไปไหน ไปไหนฮัลโหล ฮัลโหลไปไหนแล้ว ไปเถอะอีก
Think you can swallow me whole, huh?
ฮะคิดจะเกิดชักทักไปหรือไงฮะ เอ้ย เอ้ยอย่า อย่าเอ็งอย่าหวังอย่าเพิ่งโอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ตื่นตาตื่นใจตื่นตาตื่นใจไหนไหนไหนเอ็งอยู่ไหนเอ็งอยู่ไหน ใต้ร้านใช่ไหม ปาดลงไปโดนอีกแล้ว หมาไปโดน โดนหางก็อย่างนี้ เดี๋ยวละโก้เอ็งอยู่เฉยๆดิวะ อยู่เฉยเฉย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเมื่อไหร่มันจะตายวะเนี่ย ไอ้กิ้งก่ายักษ์เวน ไม่ใช่ดิไอ้สลามันเดอร์ยักษ์ อยู่เฉยเฉยเฮ้ย ไหน ไปไหน ขึ้นมาขึ้นมา ตายสักทีดิ ตายสักที ไหนวะ เอามาขึ้นมานี่ปลาฉมวกใส่มันเลย ไหนอยู่ไหน
Go.
ไปไหนแล้วฮะไปไหน เฮ้ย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 ไงเกือบแล้วกูเกือบแล้ว โอ้ยอีกแล้วอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนะเองไอ้ โอ้ ดีออน
Tough son of a bitch.
โอ้ยไอ้แม่ย้อยถึกจังวะ สมาธิสมาธิสมาธิ สมาธิ ฝ่าโดนแต่ขาเลยเนี่ยอยู่เฉยเฉย สิวะ โอ้ยโอ้ย เฮ้ย โอ้ยังไงวะเนี่ยฆ่ามันยังไงวะเนี่ยอย่าสวนกระแส ได้แล้ว โอ้ย กว่าจะตายนั่นเอง เฮ้ย โอ้ย โอ้กว่าจะได้ โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยชายลีออนอ่อนล้าโอ้ย เอ้ย เอ้ย โอ้ยสลบแป๊บ จบ chapter เหรอ โอเค ไว้ต่อ chapter ต่อไปไว้เจอกันครับ